สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัตินะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สามารถที่จะหมุนไปไหนมาไหนได้หมดนะครับผมนะตัวนี้นะจะเป็นทรงกลมแบบนี้เลยนะครับผมนี่หน้ากล่องนะครับ อันนี้เป็นบรรจุภัณฑ์เขานะ เขาสกรีนไว้ว่า Multi Function Sweeping Robot นะครับผมเป็น Sweeping Machine นั่นเอง หรือเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองนะอ่ะมาเดี๋ยวมาแกะดูกันดีกว่าครับว่าใช้ยังไงบ้างนะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มา โอเคนี่เป็นกล่องนะครับ กล่องไม่มีอะไรแล้วนะนี่ หมดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็เป็น ตัวเครื่องนะที่ห่อนะครับ เดี๋ยวผมมาแกะดูนะ ปึ๊บนะครับอ่าชิงโอ้ สีขาวนะครับตัวนี้ นี่นะครับผม นี่เป็นตัวเครื่องนะ ในกล่องมีอะไรบ้างเอ่ยเราก็วางนี่ก่อนนะ ในกล่องก็มีนี่ครับ อันนี้เป็นผ้านะครับ น่าจะเป็นผ้าไว้เช็ดพื้นนะครับ ที่ติดกับตัวเครื่องนะ ส่วนนี้เป็นคู่มือนะครับ คู่มือเป็น มีภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผม อันนี้ก็เป็นสายชาร์จนะครับ สำหรับชาร์จแบตตัวนี้นะ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ หัวเป็นแบบ แบบนี้นะครับผม อ่ะที่ชาร์จพวก Android นะ สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้งานกันนะครับ สำหรับสเปคตัวนี้นะครับผม เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ที่สามารถหมุนได้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับผม ตัวนี้เนี่ยขนาดจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบคูณสามร้อยยี่สิบคูณเจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับผม สามารถที่จะชาร์จแบตได้นะครับ ด้วยสาย ยู เอส บี นะครับ ที่ให้ดูเมื่อสักครู่นะ ก็คือตัวนี้นะครับ ชาร์จแบตได้นะครับผม รูชาร์จแบตก็จะอยู่นี่นะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับผม มีรูชาร์จแบตอยู่นะ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ เหมือนกับการชาร์จมือถือธรรมดาเลยนะครับ เสียบชาร์จนะครับ ใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ สาม ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับ ทั้งหมดประมาณนะครับ เก้าสิบ นาทีนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิโลนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูอื่นๆกันบ้างนะครับผม สำหรับวิธีใช้งานนะครับ ตัวนี้ อ่ะ อันนี้ดูด้านล่างก่อน อ่ะ ดูก่อน อันนี้ ด้านหน้านะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับผม นี้ปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็อันนี้ด้านข้างนะครับ จะมี อันนี้เป็นรูที่ปล่อยอากาศออกนะครับ เวลาเขาดูดลมเข้านะครับ ดูดฝุ่นนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูชาร์จแบตนะครับ โอเค เรามาดูข้างล่างนะครับ อันนี้คือเป็นด้านล่างนะครับผม ตรงนี้คือรูที่เอาไว้ดูดฝุ่นนะครับ อันนี้เป็นล้อนะครับ หมุนได้นะครับ อันนี้เป็นที่ปัดฝุ่นเข้ามานะครับ มันจะหมุนเข้ามา แล้วก็จะดูดเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นล้อนะครับ ล้อหมุนได้ ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ที่เก็บแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ เวลาเราจะใช้งานเราต้องมาเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้จะมีตีนตุ๊กแกนะครับ ผมเอาไว้ติดผ้า ตรงนี้นะครับไปติดผ้าได้นะครับ เป็นผ้าไว้เช็ดพื้นนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีใช้งานนะครับ ก็ไม่ได้ยากเลยนะ ก็เปิดตรงนี้นะครับ เปิดไปก่อนนะครับทีนึงอ่าแล้วก็มากดตรงนี้นะครับ อ่าเครื่องจะเริ่มทำงานแบบนี้นะครับ อันนี้คือเครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับ มันจะหมุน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 แบบนี้ ตรงนี้จะดูดฝุ่นนะครับเนี่ย มันดูดแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวปิดก่อนนะ โอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เราจะเอาฝุ่นออกยังไงใช่ไหมเวลาใช้เสร็จแล้วนะครับ เวลาต้องการทำความสะอาดนะ ตรงนี้นะครับ เปิดได้นะครับ เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ ปึ๊บ อ่า แบบนี้ อ่า นะครับ ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับผม ด้านในนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ออกได้นะครับ นี่ นะครับ ตรงนี้แหละครับ อันนี้คือที่เก็บไส้กรองฝุ่นนะครับ ตรงนี้ เปิดดูนะครับ เปิดออกมาครับจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดออกมาแบบนี้ ชึบนะครับ ฝุ่นทั้งหมดนะครับ ก็จะถูกรวมไว้ในนี้นะครับผม ฝุ่นทั้งหมดนะครับ ก็จะอยู่ในนี้นะครับผม เราก็สามารถที่จะถอดออกไปนะครับ แล้วก็ไปทำความสะอาดได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าหลังจากที่ผมได้เปิดใช้งานจริงแล้วเนี่ย ฝุ่นในห้องมันจะเยอะขนาดไหนนะครับ มันจะมีพวกขนหมาขนอะไรด้วยนะที่บ้านเลี้ยงหมานะครับ มันจะอะไรที่เรามองไม่เห็นมันก็จะดูดเข้าไปนะ โอเค อ่ะ อันนี้นะครับก็จะเป็น มอเตอร์อยู่ด้านในนะครับ ตัวดูดฝุ่นจะอยู่ตรงนี้นะครับ มอเตอร์ด้านใน เวลาเราจะใช้นะครับ กลับมาแล้วก็เสียบเข้าไปเลย ชึบแบบนี้นะครับ วางไปเฉยๆเงี้ยครับ อ่ะ แล้วเราก็ปิดฝา ฟึบ แค่นี้ครับ แล้วเราก็ปล่อยให้มันทำงานได้เลยนะครับ มา เดี๋ยวก่อนจะเริ่มใช้งานนะครับผม เราเอาผ้า ผ้าตรงนี้นะครับ ที่เขาให้มานะ แปะลงไปข้างล่างตรงนี้นะครับผม อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเลยนะครับ เปิดตรงนี้ครับ เปิดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ปล่อยให้มัน ทำงานเลยนะครับ นี่ นี่ผมเปิดแล้วนะ นะครับ นี่ลักษณะการทำงานจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ เราก็ปล่อยให้เขาไปเลยคราวนี้ ตอนนี้เครื่องดูดฝุ่นก็เดินไปทั่วแล้วนะครับ ตอนนี้ ปล่อยเขาเดินไปเองเลยนะ นี่เขามีเซ็นเซอร์นะครับผม พอชนเขาจะถอยหลังเองนะครับ นี่ ตัวนี้ผมให้ทำความสะอาดที่ห้องนอนผมนะ สังเกตนะครับ จะมีฝุ่นอยู่นะครับ ซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับ จะมีพวกผมขนหมาอะไรเงี้ย บ้านเลี้ยงหมาด้วยนะ ใครบ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับ เครื่องนี้ใช้ดีมากเลย อ่าครับ เครื่องเขาจะหมุนไปเรื่อยนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าฝุ่นเยอะไหมนะเก็บฝุ่นได้เยอะหรือเปล่าชน ครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับเปิดฝา ดูฝุ่นนะดูฝุ่นนะ เยอะไหม เปิดไส้กรองออกมาแล้วนี่ เป็นไงกับตอนแรกกับตอนนี้เป็นไงดูดิ ฝุ่นเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยเศษผมเศษฝุ่นนะครับโอ้ยสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะอ่ะ ทิ้งอ่ะเมื่อเราเอาฝุ่นออกแล้วนะครับเราก็ นำกลับเข้าที่เดิม ปิดฝา อ่ะ แล้วเราก็เก็บไว้ครับถ้าเกิดเราจะชาร์จแบตเราก็เอาสายชาร์จแบตเสียบได้เลยนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานเจ้าเครื่องดูดฝุ่นตรงนี้นะมันเป็นเครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะกดดูลิงก์นะครับแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ